สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่ที่เรื่องของอนุกรมอนันต์นะครับเป็นการนำเสนอตัวอย่างในการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งหลักการสำคัญของการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นั้นก็คือการหา เอส เอ็น หรือว่าผลบวก n พจน์แรกออกมาให้ได้นะครับซึ่งมันจะอยู่ในลักษณะคล้ายๆกับเป็นสูตรนะครับแล้วเราก็จะนำไอ้สูตรหรือว่ารูปของ เอส เอ็น ที่ได้ตรงนั้นมาหาค่าลิมิต เมื่อหาค่าลิมิตออกมาถ้ามันหาได้นะนะครับลิมิตหาได้ไอ้ค่าที่ได้ตรงนั้นก็จะถือว่าเป็นผลบวกของอนุกรมอนันต์นั้นเลยแต่ถ้า หาผลบวกออกมาไม่ได้ก็ถือว่าอนุกรมอนันต์นั้น ไม่สามารถหาผลบวกได้นั่นเองนะครับ แล้วไอ้จุดที่มันยากของเราก็คือการที่เราจะไปหา เอส เอ็น ออกมานี่แหละว่าเราจะหาออกมาได้ยังไง ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้านั้นนะครับเราพูดไปก็คือเรื่องของการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ที่อยู่ในรูปของอนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเรขาคณิตนะครับซึ่งมันมี สูตรในการหา เอส เอ็น แบบชัดเจนเลยเราเรียนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการหา เอส เอ็น ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่พอมา ถึงตัวอย่างแบบแปลกๆเนาะอย่างคลิปที่แล้วนะครับก็จะพบว่ามันเป็นอนุกรมที่ผสมผสานกันระหว่าง เลขคณิตกับเรขาคณิตคูณกันในแต่ละพจน์นะนะนะครับ แล้วรูปแบบในการหา เอส เอ็น ออกมาเราก็จะต้องดำเนินการตามตามรูปแบบที่ครูได้นำเสนอไปนะครับก็มันไม่มีสูตรนะครับก็ต้องดำเนินการในลักษณะแบบนั้นในคลิปนี้ก็เหมือนกันครับอนุกรมที่ให้มาก็ไม่ได้มี สูตรในการหา เอส เอ็น ที่ออกมาให้เราได้จำแบบเป๊ะๆแทนค่าลงไปจะได้ เอส เอ็น ออกมาเลยนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับซึ่งในการที่นักเรียนจะดำเนินการเพื่อหา เอส เอ็น นะครับก็ คงจะต้องดำเนินการตามกระบวนการที่ครูจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับซึ่งจริงๆมันอาจจะมีกระบวนการอื่น ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าครูครูครูไม่ทราบครูทราบตามกระบวนการที่ครูได้เตรียมมาตรงนี้นะครับก็นำเสนอผ่านกระบวนการนี้ก็แล้วกันนะครับตัวอย่างครับ จงพิจารณาว่าอนุกรมนะครับชุดนี้นะครับเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออกถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าจงหาผลบวกของอนุกรม อ่ะวิธีทำครับ เริ่มต้นเราก็จะกำหนด รูปของ เอส เอ็น ออกมาก่อนนะครับในรูปของผลบวกตรงนี้แหละนะครับเป็นอนุกรมจำกัดนะจาก เอส เอ็น ก็เท่ากับ ผลบวก n พจน์แรกนะนะครับถ้าสังเกตตัวเลข ตัวส่วนเนาะที่มันมีตัวเลขเปลี่ยนไปก็มีหนึ่งเป็นพจน์ที่หนึ่งตัวนี้สองเป็นพจน์ที่สองตัวนี้สามเป็นพจน์ที่สามตัวนี้ n ก็จะเป็นพจน์ที่ n เพราะฉะนั้น เอส เอ็น ก็จะเขียนอยู่ในรูปของการบวกสุดที่ พจน์นี้แหละนะครับก็จะได้รูปตามนี้ แล้วจากนั้นสิ่งที่เราจะนำมาดำเนินการต่อนะครับก็คือเราจะมาจัดรูปของแต่ละพจน์ตรงนี้ใหม่นะครับจัดใหม่เพื่อที่จะให้มันอยู่ในรูปที่สามารถดำเนินการต่อที่ง่ายขึ้นนะครับโดยกระบวนการที่จัดรูปใหม่ครูจะใช้หลักการที่เรียกว่าเป็นการแยกส่วนนะครับการแยกส่วนออกจากกันแยกยังไงนะครับ ก็มาพิจารณาที่รูปของ an ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จาก an เท่ากับตัวนี้นะครับเศษหนึ่งส่วน n คูณวงเล็บ n บวกหนึ่ง ตอนนี้ตัวส่วนเราจะพบว่ามันอยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนสองจำนวนนะนะครับมี n คูณกับวงเล็บ n บวกหนึ่งเราก็จะแยกจำนวนที่เป็นเศษส่วนตัวนี้ออกเป็นสองเศษส่วนนะสองเศษส่วนดำเนินการกันโดยที่ ตัวเศษส่วนตัวหนึ่งจะมีส่วนเป็น n อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วน n บวกหนึ่งเราจะแยกกัน โดยกระบวนการที่จะแยกตัวส่วนออกจากกันเนี่ยเราก็จะดำเนินการจัดรูปของข้างบนนี้ใหม่ก่อนนะครับซึ่งข้างบนตัวนี้เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งแล้วเราจะเปลี่ยนหนึ่งที่ได้ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของการดำเนินการกันของ สองจำนวนที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับมันจะอยู่ในลักษณะกระบวนการแบบนี้ตลอดแหละถ้าเป็นอนุกรมที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับซึ่งถ้าเป็น หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะพบว่าครูสามารถที่จะเปลี่ยนรูปให้มันเป็นการดำเนินการของสองจำนวนข้างล่างนี้ได้เป็น n บวกหนึ่งลบด้วย n โอเคนะครับ n บวกหนึ่งลบด้วย n ถ้าเราจัดการ ดำเนินการหาค่าย้อนกลับลองดูนะครับก็จะ n ลบด้วย n ก็หายไปใช่ไหมครับก็เหลือหนึ่งก็มีค่าเท่าเดิมนะครับแต่รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปโอเคนะครับซึ่ง n บวกหนึ่งตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับตัว n บวกหนึ่งข้างล่างและ n ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ n ที่คูณอยู่ข้างหน้า แล้วจากนั้นทำไงจากนั้นเราก็จะแยกออกเป็นเศษส่วนสองชุดนะครับดำเนินการกันนะครับโดยตัวส่วนเนี่ยข้างล่างก็ยังคงเป็น n คูณวงเล็บ n บวกหนึ่งนะครับแล้วแยกให้เป็นสองเศษส่วนนะครับเราจะได้รูปของเศษส่วนใหม่เป็นตามนี้นะครับ โดยที่ตัวเศษชุดแรกเนาะก็จะเป็น n บวกหนึ่งตัวนี้แยกออกมานะครับอีกเศษส่วนหนึ่งก็จะมีตัวเศษเป็น n นะครับลบกันนะครับเป็นสองเศษส่วนลบกันแล้วจากนั้นจัดรูปใหม่ให้มันดูดีกว่านี้ครับหลังจากที่เราแยกออกมาข้างบนเป็น n ลบหนึ่งข้างล่างมี n ลบหนึ่งคูณอยู่ก็ตัดกันได้นะนะครับตัดปุ๊บตัดปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือหนึ่งส่วน n นะครับสำหรับตัวหน้านะและในส่วนตัวหลังครับ n ข้างบนกับ n ข้างล่างตัวนี้ก็ตัดกันได้ก็เหลือหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นรูปของ an ที่ได้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอพอได้พจน์ที่ n นะครับที่มีรูปร่างใหม่นะครับโดยใช้กระบวนการแยกส่วนออกจากกันเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมองในแต่ละพจน์ที่บวกกันตรงนี้ใหม่ครับไม่เอาอยู่ในรูปของการคูณละ ตัว ตัวหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสองเนี่ยนะครับ ก็ แทนในรูปของตัวนี้เลยนะแต่เปลี่ยน n เป็นหนึ่งนะครับเพราะมันคือพจน์ที่หนึ่งก็จะได้รูปเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับคือแทน n เป็นหนึ่งอ่ะนะครับพจน์ที่หนึ่งแล้วก็บวกต่อด้วยในพจน์ที่สองพจน์ที่สองตรงเนี้ยจากหนึ่งส่วนสองคูณสามก็แยกส่วนออกได้เป็นตามนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยน n เป็นอะไร เปลี่ยน n เป็นสองนะครับก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งส่วนสามนะครับสามตัวนี้ก็มาจากสองบวกหนึ่งนั่นแหละนะครับก็บวกต่อด้วยตัวนี้โอเคไหม จากนั้นในส่วนของพจน์ที่สามตรงนี้ครับจากเดิมรูปร่างของมันเป็นหนึ่งส่วนสามคูณด้วยสี่นะครับถ้าเราใช้รูปของ an ตรงเนี้ยก็เปลี่ยน ตัวนี้ใหม่ได้เป็น เอ สาม นะครับก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามลบด้วยหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ใช่ไหมครับก็เลยบวกต่อด้วยหนึ่งส่วนสามลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับซึ่งถ้ามีคู่ถัดๆไปมันก็จะดำเนินการเปลี่ยนรูปในลักษณะนี้แหละนะครับไปเรื่อยๆนะครับบวกไปเรื่อยๆและตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายก็คือ เอ เอ็น มันก็แยกต่อได้ในลักษณะแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับไม่ต้องแทนเลขอะไรลงไปคือมันเป็น n อยู่แล้วนะครับ อ่ะพอเราแยกส่วนออกจากกันได้ในแต่ละพจน์นะครับทีนี้มาพิจารณารูปของการบวกที่มันเกิดขึ้นเราจะพบว่ารูปของการบวกเนี่ยมันสามารถที่จะมีจำนวนที่ดำเนินการกันได้นะ ก็คืออะไรบ้างก็คือลบหนึ่งส่วนสองตัวหลังของพจน์หน้าเนาะ กับหนึ่งส่วนสองที่เป็นตัวหน้าของพจน์หลังตัวนี้มันจะสามารถดำเนินการกันได้หรือตัดกันได้นั่นเองครับปึ๊บก็เป็นศูนย์ทีนี้ตัวหลังของพจน์ถัดไปนะครับก็จะมาตัดกับตัวหน้าของพจน์ที่อยู่ถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับมันจะไล่ตัดกันเป็นคู่ๆไปเรื่อยๆนะนะครับตัวหลังของพจน์ก่อนหน้าจะตัดกับตัวหน้าของพจน์ที่อยู่ถัดไปนะครับก็จะตัดกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดมาจนถึงสุดตัวเนี้ยตัวหน้าของพจน์สุดท้ายนะครับก็จะตัดกับตัวหลังของพจน์ที่อยู่ก่อนหน้ามันนะครับทำให้รูปของ เอส เอ็น นะครับ เอส เอ็น ที่ได้เหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลืออยู่แค่หนึ่งแล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับโอเคนะพอเหลืออยู่แค่นี้โอ้ย เอส เอ็น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วจากรูปที่บวกกันยาวๆเหลืออยู่สั้นๆแบบนี้ พอได้รูปของ เอส เอ็น สั้นๆแบบนี้ขั้นตอนต่อไปในการหาผลบวกก็คือเอา เอส เอ็น ตัวนี้มาหาลิมิตนะครับหาลิมิตก็ คำนวณค่าลิมิตของหนึ่งลบด้วยเศษหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งออกมา โดยความรู้เรื่องของการหาลิมิตเนาะทำไงครับมันมีทฤษฎีที่ดำเนินการอยู่ก็คือ เราสามารถแจกลิมิตเข้าไปได้ใช่ไหมนะครับข้างในตรงนี้มันลบกันก็แจกเป็นลิมิตของหนึ่งลบกับลิมิตของก้อนนี้นะครับลิมิตของหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับแล้วในส่วนของลิมิตของตัวหลังครับ พอหาลิมิตของตัวหลังเนี่ยตัวหลังอยู่ในรูปหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งนะครับถ้า n เยอะๆ n บวกหนึ่งก็เยอะหนึ่งส่วนเยอะๆ ก็มีค่าเกือบจะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิตของตัวหลังก็เป็นศูนย์นะครับดังนั้นจึงได้ว่าลิมิตของ เอส เอ็น จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับตามตัวตัวแรกนี่เอง ดังนั้นถึงตรงนี้เราก็สรุปได้แล้วนะนะครับเพราะค่าลิมิตตรงนี้ที่ได้ก็ถือว่าเป็นค่าผลบวกแล้ว พอมีค่าผลบวกก็แสดงว่าอนุกรมนั้น เป็นอนุกรมลู่เข้าและมีผลบวกเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมา จงพิจารณาว่าอนุกรมที่กำหนดให้ เห็นเศษส่วนก็ว่าหนักแล้วนะนะครับอันนี้ทั้งส่วนทั้งติดกลนอีกนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาว่ากันในส่วนของวิธีทำเนาะจงพิจารณาว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออกถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าจงหาผลบวกของอนุกรม อ่ะวิธีทำครับ ความยาก หรือว่าตัวตั้งต้นในการหา ผลบวกของอนุกรมนะครับก็คือเราต้องไปหา เอส เอ็น ออกมาให้ได้ เพียงแต่ว่าอนุกรมที่ให้มาตรงเนี้ยมันมันเป็นอนุกรมอะไรก็ไม่รู้นะนะครับเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเนี่ย ไม่อ่าไม่มีสูตรเฉพาะตัวในการหา เอส เอ็น เราก็ดำเนินการโดยกำหนดให้นะครับ เอส เอ็น เนี่ยเป็นผลบวก n พจน์แรกมาก่อนผลบวก n พจน์แรกก็คือตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่ n ถ้าสังเกต ตัวนี้ เป็นพจน์ที่สองนะที่บวกเข้ามาอันนี้เป็นสองอันนี้พจน์ที่สามก็เป็นสามพจน์ที่สี่ก็เป็นสี่แสดงว่าตัวนี้เป็น n มันก็ต้องเป็นพจน์ที่ n เพราะฉะนั้น เอส เอ็น ก็คือบวกตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวตัวนี้เลยนะครับ อ่ะหลังจากนั้น เราก็ต้องพยายามดำเนินการที่จะจัดรูปการบวกตัวนี้ให้อยู่ในรูปของสูตรแบบสั้นๆนะครับสูตรแบบสั้นๆเราจะดำเนินการยังไงล่ะ เราก็ เอาในส่วนของ เอ เอ็น ตัวนี้มาพิจารณาใหม่นะครับก็ เอ เอ็น เท่ากับรูปแบบนี้ใช่ไหมนะครับแล้วจะดำเนินการยังไงล่ะมันมีปัญหาที่กลนเนี่ยความรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะครับ เราก็ ลองเหมือนกับลองมั่วเอานะนะครับลองมั่วเอาซึ่งมั่วที่ได้ตรงนี้ก็คือเฮ้ยตัวเนี้ย มันเป็นการบวกกันเนาะติดกลนใช้ความรู้เรื่องการทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนเข้ามาช่วยซิจะช่วยได้ไหมประมาณนี้นะครับคืออ่านเกมประมาณนั้นแหละนะ การทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนทำไงล่ะความรู้ที่เราเคยมีก็คือเอาสังยุคของตัวส่วนเนี่ยมาคูณใช่ไหม สังยุคมาคูณทั้งเศษและส่วนนะนะครับซึ่งในที่นี้ก็คือตัวนี้แหละนะครับซึ่งจริงๆตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับที่เป็นเศษส่วนค่าของมันจริงๆก็มีค่าเป็นหนึ่งนะนะครับมีค่าเป็นหนึ่งแต่เอามาคูณเพื่อให้รูปมันเปลี่ยนเฉยๆ ซึ่งถ้าเอาหนึ่งมาคูณเนี่ยค่าค่าก็จะยังคงเท่าเดิมนะครับแต่อย่างที่บอกเราต้องการให้รูปเปลี่ยนเพื่อให้ มันดูดีขึ้น อ่ะแล้วทำไงได้ก็ข้างบนตัวนี้มาคูณกับหนึ่งก็ได้เท่ากับข้างบนนี่แหละนะครับแล้วในส่วนของข้างล่าง ข้างล่างมันต่างกันแค่ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบเนาะนะครับเราก็มีความรู้เรื่องของการคูณรูปแบบนี้อยู่ก็คือเรื่องของผลต่างกำลังสองนะครับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็คือ เป็นหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับ โอเคนะต้องจำสูตรให้ได้ หน้ากำลังสองก็คือก้อนนี้แหละกำลังสองนะครับพอก้อนนี้กำลังสองกลนที่สองเจอกับกำลังสองก็ตัดไปเนาะก็เหลือเป็น n ข้างหลังยกกำลังสองกลนก็หายก็เหลือ n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นรูปที่ได้ครับหลังจากการดำเนินการตรงเนี้ย ก็จะเป็นรูปที่อยู่ในลักษณะแบบนี้โอเคไหมครับข้างบนก็คือสีแดงคูณกับหนึ่งก็ได้ตัวนี้เลยนะครับขณะที่ข้างล่าง เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ย เวลามันเจอกำลังสองไอ้กลนก็หายไปนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ตัวนี้ก็เหลือ n ตัวนี้ก็เหลือแต่ n ลบหนึ่งนะครับแต่ว่า n ลบหนึ่งเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันนะก็ต้องไม่ลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับเพราะเวลามันลบกันเนี่ยมีผลต่อการดำเนินการต่อเลยนะถ้าพลาดวงเล็บนะครับ จากนั้นในส่วนของข้างล่างเนี่ยดำเนินการกันได้นะครับดำเนินการตรงไหนล่ะตรงข้างหน้าเป็นลบนะครับเราก็ เอาวงเล็บออกโดยเปลี่ยนข้างในให้เป็นจำนวนตรงข้ามนะก็จะเป็น n ลบด้วย n บวกหนึ่งใช่ไหมจาก n เฉยๆก็กลายเป็นลบ n จากลบหนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่ง ทีนี้ n เจอกับลบ n ก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นข้างล่างก็เหลือแต่หนึ่ง พอตัวส่วนเป็นหนึ่งตัวส่วนเป็นหนึ่งก็ได้เป็น ค่าเท่ากับข้างบนเลยนะก็จะเท่ากับ กลนที่สองของ n ลบด้วยกลนที่สองของ n ลบด้วยหนึ่งตามนี้นะครับอ่ะอันนี้คือร่างใหม่ของ เอ เอ็น นะครับร่างใหม่ของ เอ เอ็น จากเดิมที่มันเป็นเศษส่วนเนาะเศษส่วนติดกลนพอร่างใหม่มันก็จะเป็นลักษณะของ อ่าไม่ใช่เศษส่วนละนะครับก็เราก็จะเอารูปตรงนี้มาช่วยในการเปลี่ยน แต่ละพจน์แต่ละพจน์ที่ปรากฏอยู่ใน เอส เอ็น ในอนุกรมนี้นะครับเราก็จะได้ร่างใหม่ของ เอส เอ็น ออกมาครับ จากเดิมพจน์ที่หนึ่งเป็นหนึ่งใช่ไหม ไอ้เลขหนึ่งนี้ไม่ใช้ละไม่ใช้ละเรามาใช้รูปนี้แทน พจน์ที่หนึ่งทำไงล่ะถ้าไม่ใช้หนึ่งเราก็แทน n ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับเพราะมันก็จะเป็น เอ หนึ่ง อะนะนะครับพอ n เป็นหนึ่งกลนที่สองของหนึ่งก็เป็นหนึ่งลบด้วยอันนี้อะไร หนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ก็ลบด้วยกลนที่สองของศูนย์โอเคไหมครับอันนี้คือจากเลขหนึ่งนะนะครับปรับใหม่ได้อย่างนี้นะครับต่อไปในส่วนของพจน์ที่สองจากเศษส่วนตรงนี้เราไม่ใช้ครับเราจะมาใช้รูปใหม่ที่เราแปลงได้ ก็ทำไงพจน์ที่สอง ก็เปลี่ยน n เป็นสองเนาะก็เป็นกลนที่สองของสองลบด้วยกลนที่สองของสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะครับก็จะได้บวกด้วยรูปของพจน์ที่สองใหม่ตามนี้นะครับโอเคนะในทำนองเดียวกันในส่วนของพจน์ที่สามครับเราก็จะเปลี่ยนรูปใหม่เหมือนกันนะก็จะบวกด้วยอะไรล่ะ ก็แทน n เป็นสามใช่ไหมแทน n เป็นสามตัวนี้ก็ได้กลนที่สองของสามลบด้วยกลนที่สองของสามลบหนึ่ง สามลบหนึ่งก็เป็น สองนะครับก็เลยบวกด้วยกลนที่สองของสามลบด้วยกลนที่สองของสองนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละในทำนองเดียวกันด้วยกับตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนรูปไปรูปไปนะครับ นี่แล้วสุดท้ายนะครับมันก็บวกไปเรื่อยๆในส่วนของพจน์สุดท้ายก็จะถูกบวกด้วย ตัวนี้เปลี่ยนรูปใหม่ก็ตามนี้เลยนะครับ เพราะคือ คือค่าเดียวกันคือค่าเดียวกันแต่มันอยู่ในร่างใหม่นะครับโอเค แล้วทำไงหลังจากเปลี่ยนร่างแล้วพอเปลี่ยนร่างแล้วมันจะดำเนินการต่อได้เหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมาคือมันจะมีตัวที่สามารถตัดกันได้ครับ ตัวไหนล่ะ หาคู่ตัดซิ ก็นี่ไงกลนที่สองของหนึ่งอันนี้ลบกลนที่สองของหนึ่งตัดกันไปนะครับ แล้วมีตัวไหนอีก มันลักษณะการตัดมันจะเป็น ตัวหน้าของพจน์ แรกอ่า เอาไงดี มันก็จะเป็นตัวหน้าของพจน์ก่อนหน้าตัดกับตัวหลังของพจน์ถัดไปใช่ไหมครับอ่าตัวหน้าของพจน์นี้ก็จะตัดกับตัวหลังของพจน์ถัดไปนะครับกรณที่สองของสามก็จะมาตัดกับลบกรณที่สองของสามนะครับและสี่ก็จะถูกตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคตัวไหนถูกตัดนะ ตัวหน้า ของพจน์ ก่อนหน้าจะถูกตัดกับตัวหลังของพจน์ ถัดไปเพราะฉะนั้นตัวนี้พจน์สุดท้ายตัวที่ถูกตัดก็คือ ตัวหลังตรงนี้นะครับโอเค มันก็จะตัดกันหมดนะมันก็จะตัดกันหมดก็จะเหลือแต่อะไรครับทีนี้ ที่ไม่ถูกตัดก็จะมีลบกรณที่สองของศูนย์ตัวนี้เนาะที่ไม่ถูกตัดแล้วก็จะมีกรณที่สองของ n แต่บังเอิญว่ากรณที่สองของศูนย์ตัวนี้มีค่าเป็น เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอามาคิดแล้วเบ็ดเสร็จเน็ตๆจริงๆก็เหลือกรณที่สองของ n นะครับ เอส เอ็น พอเราได้ เอส เอ็น ออกมาจริงๆมีรูปตามนี้นะนะครับจากรูปยาวๆเฟื้อยเลยนะครับจัดไปจัดมาเหลือแค่นี้นะครับเราก็เอาตัวนี้ไปคำนวณค่าลิมิตออกมานะครับเพราะว่าค่าลิมิตที่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่าของผลบวกนะแต่บังเอิญว่า พอมาหาลิมิตเนี่ยลิมิตของกรณที่สองของ n เมื่อ n มีค่ามากขึ้น โดยไม่มีที่สิ้นสุดกรณที่สองของ n ก็เป็นไงครับ n เยอะๆกรณที่สองของ n ก็เยอะๆเยอะเข้าใกล้อะไรไม่รู้ว่าเข้าใกล้อะไรแต่มันเยอะนะครับพอมันไม่เข้าใกล้อะไรก็แสดงว่าลิมิตตรงนี้มัน ไม่มีค่าพอไม่มีค่าก็แสดงว่าเฮ้ยอนุกรมที่ให้มาตรงนี้นะครับมันหาผลบวกไม่ได้หรอกนะครับก็จะฟันธงได้เลยว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่ออกนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับในส่วนของ การหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ในกรณีที่มันอยู่ในรูปแบบแปลกๆอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะของอนุกรมแบบนี้นะครับเขาเขาจะเรียกมันมันว่าอะไรนะ อนุกรม telescope นะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ต่อให้มันเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่นะนะครับกระบวนการถ้าเจอแบบเนี้ยก็ลองทำตามกระบวนการนี้ก็แล้วกันนะครับเราจะสามารถหาค่า เอส เอ็น ออกมาได้นะครับ โอเคก็คงจบแล้วล่ะนะครับสำหรับในคลิปนี้นะพูดว่าด้วยเรื่องของการหาอนุกรมอนันต์ในรูปแบบตามที่ครูกำหนดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ